สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันตอนแลงๆ มื้อนี้บ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง มีแต่ไปกับไป อันนี้ก็สิหาเลาะเล่าคน หาเลาะบอกงานแต่งแล้วพี่น้อง ข่าวงานแต่ง บ่มีเวลา วันนี้ก็สิไปบอกสาวจอยพี่น้อง ไปเล่าสาวจอย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เฮาไปซื้อหลอดไฟก่อน หลอดไฟเฮาขาดพี่น้อง พี่น้องมา สาวจอยกำลังเฮ็ดกินว่าซั่นกับสาวอ่อน พาโธ่ พากันเฮ็ดกินหยัง ขอล่วงเด้อสาวจอยเด้อ ขอถ่ายคลิปแหน่ เฮ็ดกินหยังนี่เนาะ อ๋อ แม่นแล้วแนวแซ่บ
เป็นโทรศัพท์เลย
เพิ่นไปได้ดอกซางมาแต่ไสอันนี้นะ
แมวไหม
บ่
ดอกซางมาแข่งกุ้งเลยหามาเนาะ
สาวจอยเฮ็ดกิน ก็บ่ติดในหลอดไฟ บ่เฮ็ดกินนี่ก็ได้ บ่งุ่ม
ไฟดับ ไฟดับ
ใช้หลอดมันอยู่บ่อนใด
ฮะ
หลอดไฟอยู่นี่บ่ อยู่ไส
มีแล้ว
เอา มันคือหุงมั่วๆ ซะ
ไฟมาบ่เต็มร้อย
สมพอและหลอดไฟในเฮือนมันคือบ่หุง ว่าหลอดไฟตายไปซื้อมาใหม่ <laughs> ซื้อใหม่อีกเลยเด้ โอ้ แท้
เปิดใบอันนั้นยังบ่อยากขึ้น
เออ
ใบยังเลยไฟบ่มี
สาวจอย สาวจอยมาบอกผูกแขนเด้อ
แขนบ่
เออ มาบอกกะไปซอยนั่นแหละ ซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดหยังนำกันนั่นแหละ อยู่นาพุ้นแหละ
อยู่นา อยู่นาบ่
แม่น ตอนเช้าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ตอนเช้าบ่
แม่น ตอนเช้าวันอาทิตย์ ก็ไปอัน แต่อันเช้าแน่ เพราะว่าส่งเคยยามเช้าเลยเด้ เพิ่นกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะ มาสู่เมียสามมื้อ
เอามาเฮือน
บ่
อันนี้พี่น้อง
เพิ่นกันอยู่นี่แหละ บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์หรือว่าบ่มี
บ่มี
เออ โตเก่าเด้มันตาย หรือบ่ได้ย้ายมา
มันตาย
เออ
มันตาย
นั่นแหละพี่น้อง สมพอเฮาว่าหลอดไฟเฮาตายแท้ๆ แล้วไฟดับ เฮาจะไปซื้อมาใหม่เลยหลอด โอ้ย เสียเงิน
มาขายขายเนี่ย
เออ อาจารย์มาเฮ็ดกินนี่เนาะ ไปก่อน แล้วพี่น้องมาฮอดเฮือนน้าบ่าวบ้านหลังสีเขียวแล้ว มาจากเฮือนสาวจอย สาวจอยกำลังเฮ็ดกินสนั่นอยู่ เข้าไปในเฮือนเพิ่น ซุปดอกซาง
เออ
<laughs> ซุปดอกซาง เพิ่นหาก็กินข้าวแล้ว เจ๊ดำเพิ่นหาก็กินข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้อง หาก็ออกจากพา
หาก็ออกจากพาข้าว และยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันเงียบแฮงพี่น้อง ลมบ่มีไคอยู่ ก็อาบน้ำก็สิสบายแหน่
ลมบ่มีแล้วมันเงียบ คันลมเป็นทึ่นๆ
แต่ว่ามันความสงัดแบบนี้ก็ขี่รถอยู่ตามทางน่ะบ่ไหวอยู่เนาะ ขี้ฝุ่นบ่ไปทางใดอยู่ในหนทางน่ะ เอียงพี่น้องเอ้ย พู้น เฮาก็สิมาบอกนั่นแหละ น้าบ่าว แบบว่าเพิ่นผู้เคยจัดงานอีหยังให้เพิ่นก็พอสิฮู้ว่าเฮาต้องสั่งอีหยังส่ำใดส่ำใดนะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยจักเทื่อ บ่เคยเฮาก็บ่ฮู้ซ้ำว่าสิเอาส่ำใดส่ำใด อันนี้เฮาก็สิมาถามเพิ่น ให้เพิ่นเป็นผู้บอกวางแผนว่าน้ำตุก แล้วก็พวกน้ำอัดลมนี่สิเอาเท่าใดเท่าใด จักแพ็คจักแพ็คหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาส เฮาก็ไปหาเหล้าดองฮอบทีปแหละ มื้อนี้ไปสองรอบพี่น้อง ไปรอบเช้าบ่เห็น ไปรอบแลงอีก เมื่อยเติบ เมื่อย ก็มาก็สิมาเว้า นี่แหละ มาน้าบ่าว ก็สิได้กลับเมืออาบน้ำนอนพี่น้องเอ้ย เมื่อย เพื่อสิมีพี่น้องเอ้ย อ้าว น้าบ่าว
สบายดีพี่น้อง บ่าวดาวเพิ่นมาเว้าเรื่องงานเพิ่นเนาะ
มาปรึกษาพี่น้องเอ้ย
ปรึกษางานแต่ง
นี่ก็ได้
ว่าสิควรสิมีหยังแน่ อีหยังแน่ประมาณนั้น
จักสิเริ่มไม่ได้ว่าอะไรก็ได้ เฮาก็บ่ฮู้จักอีหยังเลย
เฮาก็แนะนำเรื่องว่าหมกปลาแดก
อายา
ดี
หมกปลาแดก แจ่ว หรือว่าแจ่วมะกอกเนาะ
ลวกผักอันกะหล่ำบ่
ลวกผักกะหล่ำ
แล้วก็ผักกะเดาเฮ้ย
เออ ผักกะเดาแม่น
ผักกะเดาลวก มันจะอร่อยมากเลยนะแก
สุดยอด ต้นใดที่
มีป่นปลาทู
เป็นตากิน
กินกับ
เด้ น้องอันนี้ต้นเป็นตากิน
เออ
เออ ผักเนาะ มันก็ต้องเตรียมหาไว้
พอดีเลยผักกะเดาอ่ะ
โอ้ พอดี
ผักนะบ่ได้อึดดอก ผักกะเดา เยี่ยม
บ่สบายดีปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อยเพลียขับรถ
วิ่ง
กลับไปกลับมาเนาะ มันก็ไกล
ช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบหนักหนาสาหัสพอสมควร แต่ละมื้อบ่ค่อยมีเวลาว่าง มันต้องวิ่ง จากงานบ้าน งานนอก งานเร่งงานด่วน
อีเวนต์
อีเวนต์ยังว่า บ่มีหอดเนาะ เตรียมงาน บ่าวดาวเพิ่นมาหาปรึกษาเรื่องเตรียมงานเนาะ มีหยังแน่ ของอยู่ของกิน
มาถามในเรื่อง
ว่า
เรื่องอันนั้นอันนี้นะพี่น้อง
ก็ปรึกษา เครื่องของในงาน ซอยกันคิดว่าควรสิมีหยังแน่ในงานจังซี่นะ
ใส่มาเบิ่งดู
พอฮอดมื้อมันปึ๊บแล้วมันบ่ทัน มันต้องเตรียมแต่เนิ่นๆ ปรึกษากันเนิ่นๆ จังซี่
โอ้ย มันเช่าเลย คอนี่มันยังคันอยู่
คือฮอดมื้องาน
ไอ้น่ะเจ็บ
พอสิ
หัวดิ
ให้มันบ่หนักปานใดเนาะ หากว่าเฮาเตรียมไว้แล้วก็
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมหมดแล้วก็สิไคแน่อยู่เนาะ
ก่อนมื้องานเนี่ยก็สิเบิดมื้อเนาะ ไปซื้อของหรือว่าสั่งของไว้
มันก็เศร้า
นั่นนี่
นอนไปเลย นอนไปเลย
เตรียมพร้อม มื้องานก็คือเบิดมื้ออีกเนาะ สำหรับคนที่อยู่ต้อนรับแขก หนึ่งในนั้นก็จะมีเจ๊ดำนั่นเอง มอบภาระหน้าที่ไปนึ่งข้าวเพราะว่า
เจ๊ดำจะแบรนด์น้ำคือ
แต่นางบอกว่า งดล้างถ้วยงานนี้เพราะว่า
นึ่งแต่ข้าวติ
นึ่งแต่ข้าวแล้วเฮ็ดกินเนาะ
บรรณาการเนี่ยไปบอกมันเลยบ่ ทีมงานยูทูบ
ยังไม่ได้สิแล่นไป มื้อนี้มันค่ำนะ ก็ไปเบิดมื้อมื้อนี้
ถึงว่าสิยังอีกบ่กี่มื้อ ยัง 2-3 มื้อ แต่ว่ามันเตรียมมาตั้งแต่เนิ่นๆ หลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็เริ่มตั้งแต่บอกผู้บอกคนเนาะ งานแล้วก็ญาติพี่น้อง แล้วก็เตรียมอาหาร การอยู่การกิน คั่วพริก คั่วข้าวคั่ว เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วตรงนั้นเนาะ ยังเหลือแต่มื้อสิฮอดมื้อใกล้งานก็สิไปซื้อของมาเพิ่ม หรือมาทำอีก
คั่วแล้ว จักพากันคั่วหน่อยคั่วหลาย
แต่ในงานเพิ่นหลักๆ ก็สิมีงัว เต้นเติ้นอีหยัง
ไปตรวจเบิ่งว่ามันส่ำนี้มันสิพอบ่อิหยัง
เดี๋ยวมื้ออื่นผู้ใดจะสิไปชี้นิ้ว
ไปพลังเกี่ยวปุ๊กส่งกับเพิ่น มันสิใส่รอบเดียว
สิไปตรวจเบิ่ง สิไปตรวจเบิ่งความพร้อมว่ามันได้จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็สถานที่ว่าเพิ่นสิวางตรงใดเนาะ
ต้องไปชี้นิ้วถึงจะจบ
งานนี้ต้องอลังการ
ขอไก่ทีนี้
ถ้าไม่ชี้นิ้วนี่ไม่จบนะ
บ่จบเลย
ว่าผ่ากลางเขาไปซื้ออะไรซะบอกใช่มีขายซื้อกลางของผ่า
ปากซองทหารอันพวกขาย
สั่งซื้อสิบ่ได้
พวกผ้าพวกอะไรลองถาม แต่ส่วนยุคนี้สมัยนี้เขาบ่ค่อยใส่ผ้ากางผ้าม่านแล้วเนาะ แบบว่าผ้ากางบ้านๆ นะ ผ้าม่านมันเมียนอยู่
มันต้องใส่แบบผ้าม่าน
ของหรูเลย
หรู
บ่ นอกจากสั่ง
พี่น้องเอ้ย ว่าเรื่องเสียเงินแหละ
ก็ใช่นะลูก
ว่าเรื่องเสียเงินเราจะแกล้งป่วยวันงานเนาะ งานนี้ต้องซอยกันพี่น้อง บ่ซอยบ่ได้เนาะ มันเป็นงานที่มันต้องเตรียมพร้อมเนาะ เรื่องอาหารการอยู่การกิน เรื่องแขก เรื่องคน เรื่อง
ยกได้บ่
ผู้ใดยังไผมันมา
บ่ได้
ยกมาเมียนล้างห้องน้ำเด้อ
มันก็กว้างเติบอยู่
มันสิกินซุยๆ ไปหา
สถานที่เพิ่นก็จัดในเถียงนา
มื้ออื่นนี่สิไปเบิ่ง มื้ออื่นนี่นะ สิไปเบิ่งอันสถานที่ การเตรียมความพร้อมว่า
ค่าเต็นท์ยังเขาเจ้ายังบ่ทัน
ว่าพร้อมส่ำใดแล้ว
แต่ว่าจองไว้แล้ว
จอง
เต็นท์บ่ยาก
บ่าวดาวบ้านนา แต่งงานที่เถียงนา
บ้านนาต้องแต่งอยู่นา
ไอ้ชุดเจ้าบ่าวอันในงานนี่อย่าไปคาดหวังว่าหรูหราอลังการเด้อพี่น้อง เพิ่นสิใส่
ชุดหยังก็ได้
แบบบ้านๆ เนาะ กางเกงขาดๆ ผ้ามัดแอว ผ้าตะโลมัดแอว ประมาณนั้นเนาะ
ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่
กางเกงขาดดากใส่ไปเนาะ แบบ น้ำก็บ่อาบ
อายา
จะ 3 มื้อกินซุยๆ แม่นเนาะ เออ แขกคนก็เข้าไปผูกแขนแบบใส่ผ้าปิดปาก มันก็บ่ได้กินเด้เฮ้ย จริงๆ
ก็เลยว่าถามไผตด คือไผตด
โพดโพเนาะพี่น้อง
ก็คืออย่างที่ว่าแหละพี่น้องเนาะ กับข้าวอาหารการกินต้องเป็นหลักอยู่แล้ว เตรียมพร้อมให้เพียงพอกับแขกเพิ่น
การจัดงานขึ้นมาบ่แม่นว่าสิไปหวังเงินแต่ละมัน
อย่าไป
คนมาซอยงาน
อันนี้บ่หวัง ส่วนนี้คือ
ส่วนเสีย
ส่วนเสียค่ะ
คือจังใดเฮาเป็นฝ่ายเสียมันต้องเสียหนักอยู่แล้ว มันเสียหนักกว่ารายได้
ฝ่ายเฮานี่มันราย
เหนื่อย
เนาะ เพราะมันเสียทั้งฝ่ายหญิงพร้อมส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนเฮาเองพร้อม มันต้องรักษาแบบให้เพียงพอนะเนาะ อันใดที่ขาดเหลือมันก็ต้องหาเพิ่ม แต่ว่าสำหรับที่เขาเจ้าซอยในงานมันก็บ่ปานนั้นดอกเนาะ มันบ่เท่ากับที่เฮาเสียไป เพราะแขกคนบ้านเฮามันก็บ่ได้ว่ามาจากแบบตระกูลคนรวยหรือว่ามีแขกรวยๆ อะนะพี่น้องเนาะ มันเป็นชาวบ้านคือเฮาธรรมดา มันก็เลยแบบบ่อันนั้นเนาะ
ซอย
เลยบ่ได้ไปคาดหวังอิหยัง
ตามมันซอย
บ้านเฮาก็นำแต่ 10 พัน 20 พัน 100 หนึ่งเนี่ย คืออันว่าหลายสุดแล้วละ 100 หนึ่ง นอกจากเป็นหมู่คู่หรือว่า
บ่มี ข้อยมีใบ 500 สองใบเด้นี่
แน่ ป๊าดโธ่พี่น้อง คือว่าไปตีตาดีใจแท้ เจ๊ดำบอกมี 500 สองใบ อายา โอ้ย เพิ่น 500 กีบติ
มาเบิ่งแขวสิได้อยู่บ่
500 กีบมันจะสู้
อันมีอยู่สองใบเดียวนี่
ว่ากูลอยแล้วเถาะ
หลักๆ ก็คือคนช่วยงานเนาะ กับญาติพี่น้องกันเอง มีหยังก็ซอยกันเอง บ่ได้จ้างวานเขาเจ้าเนาะ มีแต่วานเขาเจ้ามาเฮ็ดซอย อาหารการกินอยู่ หรือว่ารับแขกเนาะ อาหารหลักๆ ก็จะเป็นเนื้องัว ซูชิเนื้องัวประมาณ แล้วก็มีอะไร ของว่างกินเลยก็จะเป็นข้าวขนมจีนน้ำยา กะทิปลา พี่น้องจ๋า
ตีนไก่ลูกชิ้น
คันบ่เทื่อบ่เทิงเพิ่นก็สิไปไหว้ มันบ่เทื่อบ่เทิงมันก็ว่าแล้วเนาะ
คันเขาเจ้าบ่อิ่มมันก็บ่แล้ว เฮาจำเป็นต้องแบบ
ต้อง
ให้มันเพียงพอไว้ก่อนนะเนาะ ต้องแบบ
เต็มที่อยู่นะ
มันเต็มที่ไว้ก่อน ถึงว่าบ่มีก็ต้อง
บ่มีก็ต้องให้มี
หามาหรือว่าบ่มีก็จริงๆ ก็ต้องยืมมาว่าง่าย
ไม่มีแล้วจะจัดทำไมวะซ่านอีก แล้วก็ดราม่ามา
บ่จัดก็บ่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติเนาะ งานพวกนี้มันต้องตามนัดเฒ่าแก่เขาเจ้าแล้ว มันก็ต้อง
บ่มีกะจัดหน่อยๆ สิ คนคิดต่างเข้ามา ก็แล้วแต่ จะไม่ได้สนใจ
เนาะ เรื่องพวกนี้มันเว้าเองเออเองบ่ได้พี่น้อง มันขึ้นอยู่กับเขาเจ้าเองเนาะ มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้ว มันเป็นไปบ่ได้
มันก็น้อยบ่ได้แล้วเนาะ
มันก็ต้องตามเขาเจ้า
เฮาก็เฮาฮอดหมู่ หลายผู้ฮอดมันก็หลายเอง
แม่น
ผู้นั้นกิน อันกินดองลูกผู้นั้นก็มาฮอดเฮาอีก ผู้นั้นผู้นั้นก็เบิดบ้านเขาเจ้าก็หาฮอด ฮอดเฮาเบิด เฮาก็ต้องไปฮอดเขาเบิด
คันบ่มีแต่บ้านเฮาได้ฮอดเฮาบาดนี้
การที่ไปเล่างานเนาะ ก็บ่แม่นว่าสิเอาแค่บ่กี่คนมาในงานก็เป็นไปบ่ได้มันต้อง
ถ้วยบวง จอง
เบิดสุคนในหมู่บ้าน
เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วแม่นบ่
ได้อยู่กับบ่หลาย
ถ้วยจาน
นี่ไง
ถ้วยบวงโถชาม
นี่ไง
นี่แหละ ให้ไปตรวจว่าตัวใดมันขาดมันเหลือนั่นแหละ เบิ่ง
เตรียมความพร้อม บ่ได้ว่าแต่แค่ของกินพี่น้อง นับตั้งแต่ถ้วยโถโอซามเนาะ มันต้องมีหม้อแหกแตกกระโปงสินะ
มันแม่นแบตอย่าเบิดแล้วบัดนี้
อย่าเบิดละ ลาเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะฉะนั้นก็รอติดตามชมมื้องานพี่น้องจ๋าว่างานสิออกมาเป็นแบบใด หรือว่าความพร้อมเนาะ เฮาก็เริ่มเตรียมตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปอยู่แล้ว รอติดตามได้
เจ้ายังหกอยู่บ่จัก
อายา
หม่องนั่นก็ขี้ไก่ หม่องนี่ก็ขี้หมู
ก็สมชื่อกับดาวบ้านนาเนาะ จัดแบบบ้านๆ บ้านนา
ก็บ่หกปานใด
แบบธรรมชาติ แบบขี้เป็ดขี้ไก่
เฟืองน่ะมันอัดแท่งบ่
เฟืองบ่มีดอกเฟือง เออ
ก็เราอัดแท่ง
อัดเจ้า มีเฟือง
นี่อัดก็เอาเฟืองแล้วออกมานั่ง
อายา
เฟืองเอานั่งก็ได้
นั่งไปนั่งมาจูดเฟืองหรือพอแห้งมาสู เมาเพราะว่าคือ
ขอร้องมีจะขวดสองขวดได้ไหมวันงาน เอา
ได้
พี่น้องเนาะ
บ่มีเบียร์นำบ่นี่
เอาอยู่
กะมี มันต้องมีวางอยู่แล้ว แต่อาจสิบ่หลายอะนะ ตัวละขวดสองขวดแล้วก็น้ำ
งานดองมันก็ต้องมีเบียร์อยู่แล้วพี่น้อง
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้สมัยซุมื้อนี้พี่น้องตามยุคตามสมัยเนาะ
ร้อย
ร้อยลัง
ร้อยลังคือมันออก ท่านผู้ชมตบมือ อ้าว แม่นบ่ มันคือเสยอยู่
ร้อยลังนี่คือมารจ่าย
ไม่ไหว
น้ำ ข้าวปุ้น
อายา จะเริ่มป่วยแต่วันนี้แล้ว
สามอย่าง
สามอย่างนี่ก็ปาไปได้แล้วนะ
งานนี่บ่ซ่อยกันบ่ได้พี่น้อง มันต้องอาศัยแบบปรึกษากันแล้วก็ซ่อยกันเนาะ เป็น
เข้าสู่
ญาติพี่น้อง
ข้าวๆ ได้
เพราะฉะนั้นมื้ออื่นนี้ขอตัวไปธนาคารก่อนพี่น้อง
ไปกดเงินออกมารัว
ๆ ไปกู้เงิน
อย่าบอกแล้วจะมาโปรยวันแห่เขย
แห่เขยก็มีโปรยติสู
เอาแล้วแต่
เขาบอกกันโปรยเต้นกับสิไปน้ำเขยแล้วเต้นบ่อยู่แล้ว
สั่งว่า
โอ้
เจ๊ดำอยู่แผนกครัวนะจ๊ะ
ไม่ คันโปรยเงินต้องไป
เมื่อน่ะเจ๊ดำสิเลี้ยงลูก
พี่น้องเนาะ อย่าลืมรอติดตามชมมื้องานเนาะ
พี่น้อง โปรยเงินติ คือสิเวอร์วังอลังการ
มันไม่ใช่งานบวช มีแต่เขินยังซอง
เสีย
ประตูทอง
บ่ เสียอัน เสียค่าดองยังบ่แฮง ยังสิไปโปรยเงินอีก โอ้
อ้าว เจ้าภาพ
กะจังไดวะ ก็ถ้าเบิ่งหั่นแหละพี่น้อง จังว่าเขาสิงอนๆแงนๆ ซะบ่จัก
อ้าว
มาเพราะว่าบ่ได้กินหยัง อันนั้นก็บ่ได้กิน อันนี้ก็บ่ได้กิน
ไม่ เราต้องพร้อมอยู่แล้ว มีไม่มี
ได้แต่บ่มีสัญญาณเน็ตเนาะพี่น้องแถวนั้นเนาะ
แถวนั้นบ่มีสัญญาณ
ถ่ายคลิปแล้วบ่สามารถลงได้
พี่น้องต้องถ่าตอนค่ำ <laughs> จะได้เบิ่ง
ไลฟ์สดบ่ได้พี่น้อง
มันก็สิแล่นไปเข้าห้องน้ำกันเด้อแหละ กี้นี่คนหลาย
พี่น้องจ๋า มันต้องเตรียมพร้อม
เออ
เพราะฉะนั้นขอนอนพักเอาแรงก่อน
คนเฮานี่ฟังเบิ่งอีกสองคน แม่น้องเทนกับสาวเอื้อย ฟังเบิ่งก่อน เกิด
ว่าสิได้ลงมาบ่
พอได้ซอยกันเนาะ
ซอย มันต้องอาศัยซอยกันเนาะ ญาติพี่น้องประเภทอยู่ในครัว มันต้องมีแต่เอื้อน้องเฮาเท่านั้นเนาะ แล้วก็คนจัดงานเตรียมงาน
เอื้อน้องของมัน
ก็นั่นแหละเอื้อน้องแบบนี่แหละ พ่อแม่ หนึ่งในนั้นก็จะมีเราใช่ไหม
อยู่แล้ว
ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น
ซูชิ บ้านนา
ลาบงัว
ต้มงัว
ต้มงัว
แกงกระดูกงัว
กระดูก
แค่นั้นแหละพี่น้อง อาหารหลักเนาะ แค่นี้ก็รู้แล้ว สำหรับบ้านเฮาบ่ได้หรูหราอลังการแบบ
ใครเป็นคนนั้น ใครเป็นคนสี่งาน
ยังบ่ฮู้
เอาแล้วหมอสื่อเขาได้สนะ
ตะกี้กับบ่าวดาที่เปลี่ยนไป
สรุป
มึง มึงเป็นหมอสื่อ
กันสิชิ้นพระเจ้าเลี้ยงควาย
เอาผัวเจใส่แดกบ่
หมอสื่อกันนี่แหละ พ่อบักแขกนี่แหละ
แม่น ผัวเจ
ใส่แดก สัน
บ่ยากดอก
หมอสื่อได้สัน
บ่อึดดอก มันเข้าบ่ขอบ่ไข่เนาะ
ไข่ยังบ่ได้ เพราะว่ายังบ่ทันแต่ง
นี่ อีนี่หั่นนี่
ไผเป็น
ก็บักไข่
บ่
ผัวสาวแขก
มันสิเป็นหยัง
ว่าแต่เป็นเขยมันเป็นได้เบิดเลยเนาะ
เป็นเขยเป็นได้เบิด บ่หาแต่ว่าแต่งดอก
คันสิว่าวันจ่อยไปแล้วมันไปตอนไหนบ่ โอ้ เอ็งหาก็เห็นในเฟซมื้อเช้านี่ได้
สามมื้อแล้ว
ไปสามมื้อแล้วเด้
อ๋อ นั่นน่ะติเฮ้ย
เฮ็ดงานละละ
ลาเลยพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
น้องรอติดตามชมงานบ่าวดาว บ่าวดาวพี่น้องอย่าลืม
บ่าวดาว
ให้กำลังใจเนาะ
ลาไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง มื้องานหายตัว
มื้องานหายตัว
เก็บตัวไปนอนพักผ่อนก่อน
<laughs> เว้าเรื่องเงินแล้วนอนแล้วพี่น้อง <laughs> เมื่อยนำเด้
น้อง
ไปคิดก่อนว่าสิไปหาเงินอยู่ไสมาจัดงาน
ไปคิดก่อนว่ากูสิไปกู้ได้ซั่นนะ เออ เฮ้ย กูสิเข้าธนาคารอยู่เด้มื้ออื่นนะ กูสิไปกู้ธนาคาร
เข้ามื้อก็สิเข้าเหมือนกัน ไปลากออกมาจักแสนดีไหม
มึงเอาหยังไปจำนองไว้นะ
แสนกีบ